สวัสดีท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนที่รักทุกท่านครับ ผมนายณัฐวุฒิใจแน่นรองผู้อำนวยการโรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุงทำหน้าที่กำกับดูแลงานรับนักเรียนของโรงเรียน มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ปกครองและผู้ที่สนใจได้รับทราบดังนี้ครับ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล สาม ขวบ อนุบาล สอง อนุบาล สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และยังเปิดรับลูกๆนักเรียน ที่มีความประสงค์จะย้ายเข้ามาเรียน ที่โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุงทุกระดับชั้น โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโรงเรียนจะยกระดับด้านการจัดการศึกษา โดยเฉพาะด้านภาษาต่างประเทศ ที่จะให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนรู้กับครูต่างชาติ ที่เป็นเจ้าของภาษาโดยตรง รวมถึงในรายวิชาคณิตศาสตร์ ทางโรงเรียนจะบรรจุหลักสูตรจินตคณิต เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการคิด และพัฒนาสมองของลูกๆนักเรียนทุกระดับชั้น หากท่านผู้ปกครองสนใจ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด และเข้ามาสมัครได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือท่านผู้ปกครองท่านใด ไม่สะดวกในการเดินทางมาสมัครด้วยตนเอง ทางโรงเรียนของเรามีบริการสมัครผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองทุกท่าน
แล้วมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราในการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับบุตรหลานของท่าน
พัฒนาสามัคคี คุณธรรมนั้นมีเรายึดมั่น กีฬาเด่นเห็นความสำคัญ เฝ้าสร้างสรรค์เด็กให้ใฝ่วิชา เป็นที่มาของพินิจราชบำรุง โรงเรียนที่หมายมุ่งการศึกษา เด็กดี